17 กรกฎาคม 2568
แป้งใหญ่ค่ะ แป้งใหญ่หน้ากล้องค่ะ วันนี้ประเดิมชุดใหม่ให้น้องๆกันนะคะพี่ๆมาประเดิมชุดใหม่ให้น้องๆกันค่ะ รักใครชอบใครประเดิมให้น้องๆกันได้เลยนะคะ วันนี้มาในชุดสีชมพูอมม่วงนะคะ ชมพูอมม่วงม่วง ก็สีบานเย็นแล้วกัน
ไม่ต้องเขินอายหลังนะจ๊ะวันนี้ บรรเลงกันเลย พี่มีความสุข อยู่กับสาวบ้านนา รักกันนาน
รอดูน้องบุ๋มค่ะ น้องบุ๋มหน้ากล้องเลยจ้า
ถึงหน้านาต้องนาหน้าแรงน้องจ้าแล้วพี่จะพา
น้องบุ๋มหน้ากล้องเลยนะจ้า วันนี้มาแล้ว มาวันเดียวกับพี่ต้นน้ำด้วยนะ
นอนด้วยกัน
ใจช่างตรงกันเหลือเกิน
เทวา สวยงามตักตาเหล่านางฟ้าแล้วก็เกี่ยวคู่กัน เห็นไปเล่าคนดีอ้อมแก้มของพี่แล้วคอยน้องลำคาญขอแค่น้องเป็นของพี่ เอาฟังสิคนนี้เราฟังพี่รำไปแม้ถึงวันพระนาพี่จะพาน้องไปทำบุญเอาน้องจงเกื้อหนุนสร้างพระพุทธตักบาตรร่วมกัน น้องจับมือพี่มือและจับสองมือและสองพี่ด้วยกัน
ได้ข่าวเอาไปแก้ไหม เอาไปแก้ไหมข้างล่างอ่ะ
อธิษฐานซะก่อนเช้า ว่าขอให้รักเรารักทั่ว แม้จะเป็นบุญที่
น้องอะตอมค่ะ
แสนซื่อยิ่งนักโอ้ยอดรักและจนสนละประมาณแม้แต่ยามจะนอนหลับแล้วก็เดี๋ยวแล้วไปถึงน้องที่ฝันฝันว่าน้องมานอนตัก
ฮะ
ได้เพิ่งเอารัก
เราจะไป คืนนี้แหละ
ขอเสียงสาวโสดหน่อยนะ
น้องโอค่ะ น้องโอ
โอ้โหน่ารักจริงๆ
ไม่ใช่ สวัสดี130คนดูนะคะ พี่พี่ น้องสี่ค่ะ น้องสี่ น้องเมย์มาแล้วพี่พี่น้องเมย์มาแล้ว ให้เราดูน้องเมย์รอเลยนะจ๊ะ ใครเข้ามาใหม่ฝากคนละหนึ่งแชร์นะพี่พี่ฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะ ฝากแชร์ลงกลุ่มให้น้องๆด้วยนะ ใครมีกลุ่มฝากแชร์ลงกลุ่มด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะพี่พงศกร น้องแพนด้าค่ะ น้องแพนด้าหน้ากล้องค่ะ น้อยมาก
บัสโนวากันต่อครับผมอยู่กับนักร้องสาวนะครับกับเจ๊จิมสวัสดิ์
บังเอิญนะใช่ สวัสดีพี่มาตูมจ้า พี่มาตูมสวัสดีจ้า